สวัสดีครับ ท่านผู้ ฟังที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและพี่น้องที่อยู่ที่นี่ วันนี้ การแถลงข่าวของนปช.แดงทั้งแผ่นดินปรับลุคใหม่ ใช่ว่าพอเปลี่ยนประธานนปช.แดงทั้งแผ่นดินแล้วก็เราก็มี การรุกรบการล่อหลอกฝ่ายตรงข้ามให้เขาได้รู้เขาได้เห็นบ้าง ถือว่าเป็นการถกแถลงไปในตัว เดี๋ยวการแถลงข่าววันนี้ก็จะเรียงลำดับไปตั้งแต่ผม ท่านอาจารย์หมอเหวงโตจิราการ แล้วก็ต่อด้วยอาจารย์นิสิตสินธุไพร ตามด้วยอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ ไปปิดอยู่ที่คุณ เจ๋งหรือยศวริศชูกล่อมสำหรับภาคแรก ส่วนภาคต่อไปก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ถกหนังเลือก ถกหนังเทือกถลกหนังเทือก ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่วันนี้มีพิเศษไปกว่านั้น ก็คือมีท่านอาจารย์วีรการมุสิกพงศ์แถมไปด้วยอีกหนึ่งท่าน นะครับหลังจากเราเสร็จหมวดของเรา2 ชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงไปจนกระทั่งถึงบ่ายสอง หลังจากนั้นถลกหนังเทือกมีเนื้อหาสาระที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม จุดไหนจุดด่างดำของสุเทพเทือกสุบรรณมีอยู่ตรงไหนบ้างไฟคว้าราคีตรงไหนจะตีแผ่ให้พี่น้องประชาชนถอดกันมาให้เห็นกันเลยในถลกหนังเทือก2 ชั่วโมงหลังตั้งแต่เวลา 14.00 น. ถึง 16.00 น.นะครับเริ่มตั้งแต่คุณวีรการมุสิกพงศ์คุณจตุพรพรหมพันธ์ตามติดไปด้วยคุณณัฐวุฒิใสเกลือ เพราะฉะนั้น เราเมื่อเปลี่ยนประธานตัวนปช.คนใหม่แล้วเนี่ย มีหลายหลายฝ่าย ก็ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ สารพัดสารพัน ดีบ้าง ชอบใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ให้พี่น้องสบายใจนะครับ สำหรับฝ่ายที่เขาต่อต้านฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ถ้าเป็นศัตรูแล้วเขาด่าเขาว่าเขาติติงเนี่ยให้พี่น้องตบมือให้เลยนั่นแหละเป็นคำติชมของฝ่ายตรงข้ามแสดงว่าพวกนั้นเหมือนกับไส้เดือนโดนขี้เถ้าเข้าไปแล้วในการเปลี่ยนตัวประธานนปช.หลายหลายฝ่ายครับ ออกมาโทรมาสำหรับฝ่ายคนเสื้อแดงไม่ต้องถามข่าว การตื่นตัวของนปช.แดงทั้งแผ่นดิน หลังจากเปลี่ยนตัวประธานนปช.แล้วไม่ใช่ว่าอาจารย์ธิดาเป็นคนที่ไม่ดีนะ เป็นคนดีมีความสามารถมีความรู้ รู้จักหลบรู้จักหลีบรู้จักยุทธวิธีในการต่อสู้ อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นผู้ที่เสียสละมาอย่างยาวนานหลังจากแกนนำนปช.ชุดหลักๆได้ไปอยู่ในที่สมควรจะอยู่ในเวลานั้น ที่สมควรจะอยู่พี่น้องก็คงจะรู้แล้วนะครับ ว่าในคุกในตารางนั่นแหละครับ เรามาต่อสู้ เรียกร้องประชาธิปไตย หาสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย แต่ไอ้คนที่มันใฝ่ต่ำต้องการให้บ้านเมืองเนี่ยอยู่ในหลุมดำไม่ต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยก็จับเอาขังเอาจนกระทั่งแกนนำพวกเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำ อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ก็มาทำหน้าที่แทนจากการรักษาการนะครับทำหน้าที่อยู่เป็นเวลานานพอสมควร ในขณะนั้นก็เดินสายปลาใส รวบรวมพี่น้องประชาชนมวลชนคนเสื้อแดงหลังจากกระจัดกระจายหลังจากสลายการชุมนุมในปี 53 พี่น้องทุกท่านคงจำความกันได้ มีคุณจตุพร ที่มีเอกสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คอยปกป้องคุ้มกันไม่ให้ท่านไปอยู่ในเรือนจำกับคนอื่นด้วย พร้อมๆกับคุณ พี่เปียของผม พันเอกดร.อภิวรรณวิริยชัยพี่สุนีหลายหลายคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนก็ได้เดินสายไปพูดจาพบปะพูดคุยกับพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงทำให้เรามีกลุ่มก้อนขึ้นมา นี่เราต้องยกมือให้สำหรับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ในการเสียสละนะครับ แล้วหลังจากรักษาการไป ผมพูดไม่หมดในฐานะเพื่อนฝูงนะครับก็อย่าถือสากันในนั้นก็มีผมด้วยมีคุณสมหวังนะครับมีจ่าประสิทธิ์ชัยศรีสะ มีคุณสมหวังอัศราศรีมีดร.ประแสงมงคลสิริ มีคุณรังสีเสรีชัย แล้วมีคุณวรชัยเหมะ แล้วใครต่อใครอีกตั้งมากมายถ้าไม่ได้เอ่ยถึงก็อย่าถือสาเอาเฉพาะทีมงานที่รักษาการ หลังจากนั้นมาก็ ออกไปพูดจาพบปะพูดคุยเรื่อยมานะครับแล้วสุดท้ายได้อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นประธานนปช.จริงๆร่วงเลยมา2 ปีกว่าๆท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เนี่ยไม่ได้มีทำงานอะไรบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวมีบ้างครับ มีการวิจารณ์กันบ้างไม่พออกพอใจบ้างชื่นชมศรัทธาบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาในฐานะที่เรานปช.แดงทั้งแผ่นดิน เป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ครอบครัวที่มากมาย คนในครอบครัวพ่อแม่เดียวกันคลานตามกันมาบางครั้งยังไม่ค่อยถูกกันก็ยังมีเพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรกับครอบครัวใหญ่ๆที่เป็นมวลชนคนเสื้อแดงคนหลายสิบล้านคนมีการวิพากษ์วิจารณ์บ้างมีการชอบอกชอบใจบ้างมีการไม่ชอบอกชอบใจบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของปุถุชนที่เป็นมนุษย์เกิดมานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์ธิดาทำหน้าที่ได้อย่างสมฐานะในฐานะประธานนปช.แดงทั้งแผ่นดินตบมือให้ท่านหน่อยครับ พอเมื่อวานนี้2 วันโทษครับ2 <laughs> วันนี้2 วันที่ผ่านมาคือวันเสาร์ที่เรา ได้ไปชุมนุมกันเคลื่อนพลคนประชาธิปไตย ที่พระนครศรีอยุธยา ผมก็ไม่รู้นะครับเดินทางไปปากใต้มีภารกิจที่เกาะสมุยบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองสุราษฎร์ธานี กลับขึ้นมาพวกก็กระซิบข้างเวทีว่าเดี๋ยวจะมีอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าสาเหตุอะไรแต่ก็เฉยไว้ก่อนคอยฟัง ที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แถลงบนเวทีสุดท้ายก็เปลี่ยน ตัวประธานนปช.แดงทั้งแผ่นดินเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์ หลายๆคนก็ชื่นชมยินดีแสดงความยินดีไม่มีใครเลยคัดค้านแม้แต่คนเดียว ผมถึงบอกว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนตัวประธานนปช.ตอนนี้ครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์ทางการตอนนี้เวลานี้ทางการเมืองมันไม่ปกติธรรมดาพี่น้องก็รู้ครับ ว่าเราได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยที่พี่น้อง คนไทยเสียงส่วนใหญ่เขาชื่นชมศรัทธาว่านี่แหละคือเป็นตัวหลักที่จะสร้างชาติสร้างเมืองให้กับประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ประชาชนเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเข้าไปบริหารประเทศแต่ว่าบริหารภายใต้กฎเกณฑ์กติกาที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยที่พวก ยึดอำนาจ 19 กันยายน 49 ยึดโยงเอาไว้ในกฎกติกาอย่างนี้ มันก็เดินไปแบบติดๆขัดๆรัฐบาลจะทำไอ้นั่น ฝ่ายตรงข้าม ก็ต่อต้านขัดขวางทำอะไรไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันก็เข้างวดมาอีกแล้ว ที่ถึงเวลาที่เขา ในขบวนการองคาพยพของเขาไม่ว่าจะเป็นทหาร องค์กรตุลาการเกือบทั้งหมด องค์กรอิสระแทบทุกองค์กรสวเลือกตั้งสมลากตั้งเข้ามาไม่ต้องถามหา คนดีก็มีเยอะแต่คนเลวก็มีมากในสวลากตั้ง เพราะฉะนั้นองคาพยพเหล่านี้แหละครับ เมื่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลพรรคเพื่อไทย เข้ามาบริหารประเทศถึงเวลานี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็หยิบยกเรื่องโน้นเข้ามาเดี๋ยวเขาหยิบยกเรื่องนี้เข้ามาเดี๋ยวเขาหาเรื่องนั้นเข้ามาให้เดี๋ยวเขาก็หาเรื่องโน้นเข้ามาให้ ทำให้คดีความของนายกยิ่งลักษณ์ขณะนี้นี่ครับเมื่อก่อนไม่ถึงตัวหรอกครับขณะนี้เนี่ยเขาทำเป็นรายตัวรายบุคคล ทั้งที่เรื่องบางเรื่องไม่เกี่ยวกับท่านนะ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ โครงการรับจำนำข้าว ซึ่งทุกคนบอกว่าดีมีประโยชน์ ต่อชาวไร่ชาวนา เมื่อก่อนในรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาประกันราคาข้าว ถามว่าประกันราคาข้าวแล้วเอาข้าวไปเที่ยวทำปู้ยี่ปูยำ โกงกันมีไหมมีคดีอยู่ปปช.แต่คดีก่อนโครงการรับจำโครงการประกันราคาข้าวของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับถูกแช่แข็งครับพี่น้อง ไม่เอามาทำนั่นคือพวกเดียวกับเขา แต่โครงการรับจำนำข้าวของนายกยิ่งลักษณ์ท่านก็มีตัวแทนมีคณะกรรมการคอยดูแลคอยทำงานท่านยิ่งลักษณ์ อยู่กับที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวรู้เหมือนกันว่านโยบายโครงการรับจำนำข้าวเป็นอย่างนี้แต่ท่านมีตัวแทนคอยกำกับดูแลอยู่แต่ก็พยายามทำให้เรื่องถึงท่านจนได้ บอกตรงๆว่าโครงการรับจำนำข้าวพี่น้องที่เคารพเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ต่อชาวไร่ชาวนา ต้องเข้าใจนะครับว่ารัฐเนี่ยเวลาลงทุนเนี่ย ลงทุนไปเขาไม่ได้หวังผลกำไรเหมือนอย่างเอกชนที่ลงทุนผมเคยพูดในหลายๆเวทีแล้วและต้องย้ำกับพี่น้องในเกือบทุกๆเวทีให้พี่น้องได้ตระหนักและเข้าใจ ว่าท่องแท้ความการทำงานบริหารของรัฐ จะต้องทำให้ประชาชนผู้ที่ด้อยโอกาส ทัดเทียมเท่าเทียมกับคนที่เขามีโอกาสแล้วเพราะฉะนั้นชาวนารัฐบาลนี้เล็งเห็นแล้ว ว่า ยากจนข้นแค้นทำอย่างไรให้ชาวนาเนี่ย ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเพื่อที่จะมาเสริมรายได้อย่างอื่นแล้วก็ใช้จ่ายให้ GDP ของประเทศเนี่ยมันขยับขยายใหญ่โตขึ้น ก็เลือกโครงการรับจำนำข้าวมา ข้าวธรรมดา 15,000 ข้าวหอมมะลิ 20,000 ก็ทำตามขั้นตอนครับแต่ว่าการทำเนี่ยมันต้องเข้าใจนะครับระบบข้าราชการ พ่อค้าวานิชต่างๆโรงสีต่างๆเนี่ย เวลารัฐบาลทำกับเอกชนเนี่ย เอกชนเนี่ยเขาก็หวังผลกำไร รัฐบาลไม่ได้หวังผลกำไร แต่เวลาทำกันไปทำกันมาเนี่ยอย่างว่าแหละครับพ่อค้าก็ต้องอยากมีกำไร รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการมีกำไรกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นทุ่มเงินเต็มที่เพื่อช่วยเหลือชาวนา จากขายได้คือจำนำหรือประกันราคาได้เนี่ย 6,000 บาท หลังจากนั้นเนี่ย 15,000 บาทอาจจะตรวจสอบแล้วความชื้นสูงความชื้นต่ำความชื้นน้อยอาจจะได้ไม่ครบ 15,000 แต่ชาวนาได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ นี่คือเขาช่วยชาวนาเพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องพูดถึงให้ชาวนารู้นะครับ ในระหว่างรัฐบาลที่รักษาการณเวลานี้เนี่ย ขณะนี้โครงการรับจำนำข้าวผมว่าอาจจะไม่มีแล้ว ในช่วงรักษาการนะครับเพราะรักษา การรัฐบาลไม่ได้ดำเนินนโยบายจำนำข้าวผมอยากจะรู้ครับว่าราคาข้าวงวดต่อไปเนี่ยถ้าไม่มีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยพี่น้องชาวนาจะได้เงินในการขายข้าวหรือจำนำข้าวหรือไปประกันรายได้อะไรก็ตามแต่ถึงไหมกับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยทำให้ในเวลานี้ครับ ให้เขาได้เทียบเคียงและเปรียบเทียบผมว่านี่แหละเป็น วิกฤตสร้างโอกาสให้พี่น้องชาวนาได้เล็งเห็นคุณค่าของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ว่าจริงๆแล้วที่เขาทำไปก็เพื่อช่วยเหลือชาวนานั่นเอง นี่คือเป็นประเด็นต่างๆเพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างแค่ข้อคอรหา เรื่องนิดเดียวคือเกี่ยวกับ คดี รับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นคดีเดียวครับที่เขาพยายามสร้างเรื่องและก็พยายามทำทุกวิถีทางให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือนายกตัวนายกรัฐมนตรี ถูกตัดสิทธิ์ถูก ละเว้นปฏิบัติหน้าที่อะไรก็ตามแต่ แล้วเขาก็จะปลดนายกรัฐมนตรีที่รักษาการแล้วก็ต้องการหาคนกลางคนใหม่เพื่อทำลายระบอบประชาธิปไตยที่เขาตั้งใจจะทำลายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นี่เป็นปัญหาหนักๆหลักๆที่ควายเผด็จการอำมาตย์เขาต้องการอยู่ณเวลานี้แล้วเขาต้องการทำให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกกับพี่น้องว่าณเวลานี้สถานการณ์มันเริ่มงวดเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวประธานนปช.ก็เป็นการสร้างสัญลักษณ์เป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการต่อสู้ให้เขารู้ว่ากูไม่กลัวมึงแน่นอน ไม่ใช่ว่าอาจารย์ธิดาไม่ใช่นัก รุกรบนะครับแต่บางครั้งอาจารย์ธิดาอาจจะเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเวลาเดินไปชนกันมันอาจจะไม่ทันการก็เป็นไปได้ แล้วสถานการณ์ณวันนี้เวลาเปลี่ยนตัวประธานพี่น้องครับให้สบายใจได้สำหรับพี่น้องชาวเสื้อแดงทั้งประเทศไทยผมยืนยันได้ว่าตื่นตัวแล้วดีใจพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ไปกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ นี่เป็นเรื่องหลักประกัน ส่วนฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นกองทัพอะไรต่างๆนานาที่มาวิเคราะห์วิจารณ์ศาสตร์เถียเสียว่าคุณจตุพรเป็นประธานนปช.ไม่มี วิสัยทัศน์ที่จะมาเป็นผู้นำถ้าไม่มาเป็นผู้นำคนเสื้อแดงจะยกให้มาเป็นประธานนปช.หรือวะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างคุณจตุพรพรหมพันธ์กับประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่ง ดีเท่ากันคือชื่อเหมือนกันคือตู่ครับ แต่คำว่าประยุทธ์จันทร์โอชาคุณเป็นผบ.ทบ.จตุพรพรหมพันธ์เป็นประธานนปช.ทหารในกองทัพมีประมาณ 4-5 แสนคนผมรู้ว่าไม่ถึงแต่นปช.มีคนประมาณ10 ล้านคนใครจะยิ่งใหญ่กว่ากัน ผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับคุณประยุทธ์จันทร์โอชา และผมไม่ต้องการเอาคนเสื้อแดง ไปเป็นศัตรูกับกองทัพ เพราะเราไม่ต้องการให้กองทัพ เสียหายมากไปกว่านี้ กองทัพฟังผมไว้นะครับ คุณเป็นกองทัพของประชาชน แล้วพลเอกเปรมก็ได้สั่งคุณไว้แล้วไม่ใช่เหรอคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าให้คุณให้ไปอ่านดูที่คุณสิทธิ์เสวตศิลาเอ้ยโทษครับกฤษ นะกฤษศรีวราพลเอกกฤษศรีวราที่เขียนไว้ใต้ฐาน สรุปความว่าทหารต้องเป็นของประชาชน แต่ณเวลานี้พลเอกเปรมไม่รู้เหรอ พลเอกประยุทธ์ไม่รู้เหรอว่า ประชาชนณเวลานี้มันแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายประชาธิปไตยเดินภายใต้กฎเกณฑ์กติกาประชาธิปไตยกระบวนการประชาธิปไตยและอยู่ภายใต้กฎหมายคือคนแสดง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือประชาชนคนกปปส ที่พยายามยืนนอกกฎเกณฑ์กติกาประชาธิปไตยอยู่เหนือกฎหมายไม่อยู่ภายใต้กฎหมายขัดขวางการเลือกตั้งเป็นต้นทำผิดกฎหมายมันอยู่กันสองฝั่งนั่นคือพวกเผด็จการครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนแบ่งสองฝักสองฝ่าย พลเอกประยุทธ์ต้องเลือกนะครับ ทหารเป็นของประชาชนผมยินดีครับแต่ท่านต้องเลือกว่าท่านต้องยืนอยู่ข้างประชาชนคนที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยและเดินภายใต้กฎเกณฑ์กติกาภายใต้กฎหมาย แต่ตราบใด ถ้าพลเอกประยุทธ์หรือกองทัพ เดินภายใต้ หรือเดินไปกับมวลชนหรือเดินไปกับประชาชนอีกฝั่งหนึ่งคือประชาชนที่ทำผิดกฎหมายไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกาประชาธิปไตยและอยู่นอกเหนือกฎหมายทำผิดกฎหมายนั่นแหละครับกองทัพจะชิบหายในเร็ววัน ผมไม่ได้ขู่ครับ แต่ผมมาบอกเพื่อให้กองทัพมีความสำนึก เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรตุลาการศาล และองค์กรอิสระต่างๆวันนี้ยังไม่สายครับ ถึงแม้ว่าปปชเนี่ยมาจากคมช.กกต.ชุดก่อนก็มาจากคมช.ในการรัฐประหารแล้วอีกหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นกรรมการสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินที่เรียกว่าองค์กร ภายใต้ รัฐธรรมนูญนั่นแหละที่เขาจะทำกันอยู่เนี่ยครับ คือจริงๆแล้วคนเหล่านี้มาภายใต้กฎเกณฑ์กติกาที่ยึดอำนาจ มีบางองค์กรวันนี้ยังหลงเหลืออยู่ที่ไม่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งอย่างปปช.ก็มี ผมถึงบอกไปนะครับว่าวันนี้ถึงแม้ว่าท่านมาจากมดลูกเผด็จการก็จริง แต่ถ้าท่านเดิน ไปตามแนวทางประชาธิปไตยและยอมรับฟังเสียงของประชาชนที่เขาจะเอากับระบอบประชาธิปไตยนำสู่ความสงบยังไม่สายที่ท่านจะคิดได้แล้วก็ปฏิบัติทำตน ตัดสินปัญหาให้เป็นไปตามกลไกกฎเกณฑ์กติกา ตามหลักปรัชญาของกฎหมายประเทศก็ไม่มีความเสียหายแต่ตราบใดเนี่ยถ้าท่านยังเดินมางุมมางาหลาเชื่อคว่างคนสั่งการไม่ว่าคนนั้นจะเป็นอำมาตย์ใหญ่อำมาตย์เล็กหรืออำมาตย์ด้อยแค่ไหนแต่ถ้าทำให้ท่านทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็จะชิบหายไม่มีที่สิ้นสุดผมการันตีและฟันธงครับ นี่คือประเด็นหลักๆที่จำเป็นจะต้องเอามาบอกกับพี่น้องประชาชน วันนี้นายกไปไหนก็มีคนจะติดตาม แต่ก็ดูครับคนมีบุญมีวาสนาแค่ก้าวย่างล้มแค่นั้นแหละครับพี่น้องหวยออกเลยครับ แล้วคนพวกบ้ากกปสเวลานี้พี่น้องครับผมเห็นแล้ว อดใจที่จะ คือด่าทอไม่ได้ วันนี้รู้ไหมครับเวลาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เดินล้มนิดเดียว นะครับซึ่งทุกคนแหละมันก็มีการพลาดพลั้งได้ ผมยกตัวอย่างให้ พี่น้องดูดินักกอล์ฟที่เวลาไปตีอยู่กลางสนามเนี่ย ถ้าเกิดเขาปวดปัสสาวะเนี่ยเขาไม่กล้านะครับถ้าเกิดนักกอล์ฟดังๆอ่ะ โดยมีกล้องถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลาเขาไม่มีกล้า ผมพูดถึงนักกอล์ฟผู้ชายนะเพราะเวลาตีกอล์ฟมันก็มีป่ามีเขามีอะไรเนี่ยไม่กล้าปัสสาวะ ตรงต้นไม้ถึงไหมต้องนู่นครับเดินไปเป็นกิโลตีกอล์ฟเสร็จถึงจะไปเข้าห้องน้ำได้ แต่ว่าถ้านักกอล์ฟ no name อย่างพวกผมที่เคยตีกอล์ฟตรงไหนก็ได้ ไม่มีใครมาสนใจคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เหมือนกันคุณเป็นนายกรัฐมนตรี มีสื่อ มีอะไรที่คอยเป็นหูเป็นตาและคอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นเวลาเดินหกล้มทีก็มีสื่อเข้ามาถ่ายทำแล้วก็มีข่าวมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาและท่านก็เป็นผู้ชนคนธรรมดานะครับไม่ได้เป็นเทวดายิ่งใหญ่มาที่ไหนแต่ว่าท่านอยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาล้มทีก็ฝ่ายตรงข้าม ยิ่งลักษณ์มันล้มแล้ว ผมมองเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ว่าคุณยิ่งลักษณ์ล้มครั้งนี้เนี่ย หกล้มธรรมดาเป็นการฟาดเคราะห์เล็กๆแต่จะนำพาประเทศไทยนำพาประชาธิปไตยให้กับสังคมไทยตลอดไปครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามออกมาโจมตีแต่สิ่งที่ดีพี่น้องครับหวยมันออกเป๊ะเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหวยมันออกตรงยังไงเป๊ะเลยทั้งบนทั้งล่างถูกกันเป็นแถว แล้วสิ่งสำคัญ ไอ้พวกกปปสไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นนู่นเวลานี้เขาจะไปปิดกองฉลากหาว่าหวยล็อก มันบ้ากันไปใหญ่ครับพี่น้องที่เคารพเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับที่เราจำเป็นจะต้องมาบอกกับพี่น้อง ให้พี่น้องได้รู้และเข้าใจ ถามว่าขณะนี้คนเสื้อแดงจะต้องทำอย่างไร ในฐานะที่ได้ประธานนปช.จตุพรพรหมพันธ์ใจเย็นๆครับ เราต้องอดทน ถามว่าสถานการณ์ที่เราจะเคลื่อนพลไปในแต่ละที่ในแต่ละสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางที่อยุธยาเมื่อ2 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราได้พลังมหาศาลกันมากมายแค่ไหน ไม่ต้องรวม 4-5 เวทีที่เราไปครับแค่เวทีเดียวก็กินเวทีพวกมันขาดแล้วครับ แล้วเขาพยายามท้าเหยงๆนะครับ ว่าไอ้เข้ามาอยู่ในสวนจตุจักรที่ ขอโทษครับกูจะไปทำบ้าอะไร เราจะไปทำไม ในเมื่อ ที่อื่นที่เรามีความพร้อม ที่อื่นที่มี ความสะดวกสบาย ที่อื่นที่เราอยู่แล้วเราปลอดภัยเราจะมาในสวนจตุจักรทำไม ก็คุณจ้องอยู่ไม่ใช่เหรอต้องการเอาฝ่ายตรงข้ามกับพวกเรามาตีกัน แล้วก็สุดท้ายให้ทหารเข้ามารวมรันและยึดอำนาจไปสร้างความวุ่นวายเรื่องนี้กูมีสติกูมีความคิดกูไม่เข้ามาหรอก เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ วันที่ 22 วันเสาร์นี้ก็เช่นเดียวกันนู่นครับภาคตะวันออกเขาตะโลครับ เดิมพัน 100% ครับว่าจะต้องมากกว่าเวทีกปปสของสุเทพเทือกสุบรรณอย่างแน่นอนในวันเสาร์ที่ 22 ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เวลาสั้นๆมาทักทายกันเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนประธานนปชเราก็ปรับลุกการแสดงพลังกันอย่างนี้อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามมันจับทางได้ครับ วันหน้าก็นั่งกันเป็นแถวทีหนึ่งวันดีคืนดีก็ยื่นทอกแถลงกันแบบนี้สักทีหนึ่งและเราจะทำกันอย่างนี้4 ชั่วโมงเต็มนะครับพี่น้องที่เคารพ ต่อไปเนี่ยใครจะมาอิมพีเรียลเนี่ยมาเลยครับ walk in เข้ามาเลยไม่ต้องเสียบัตรผ่านประตูแม้แต่บาทเดียวครับ ตั้งแต่เที่ยงวัน ยันไปถึง4 โมงเย็นเต็มๆครับช่วงถลกหนังเทือกไฟคว้าราคีกี่ตัวกี่อันอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรท่านจะได้รับฟังจากเวทีตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับสำหรับการตื่นตัว ของนปชแดงทั้งแผ่นดินบอกให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ที่อยู่ทางบ้านและเสื้อแดงนานาประเทศทั่วโลกให้ท่านสบายใจได้ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปจะเข้าโหมดไหนสู้ไม่มีถอยก็แล้วกันครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขครับแล้วก็วันเสาร์ที่ 22 เราเจอกันก่อนจะถึงวันเสาร์เราก็เจอกันตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง4 โมงเย็นทุกวันที่นี่ไม่มีหนีไปไหน เอาละครับของผมหมดเวลา